หมกปลากดพริกสด ใบมะกรูด หอมแดงตะไคร้ ต้นหอม หั่นตะไคร้ ตามด้วยพริก ตะไคร้ หอมแดงกระเทียม ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็โขลก ไม่ต้องละเอียด เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็มาเริ่มปรุงกันเลย เริ่มต้น ตักเครื่องทั้งหมด เตรียมไว้แล้ว ตามด้วยต้นหอม ใบมะกรูด ปรุงเครื่องปลาร้า นิดนึง ชูรสรสดี น้ำปลานิดนึง แล้วคลุก คลุกให้เข้ากัน จากนั้นก็ติดเตา เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป เราต้องเติมน้ำ แล้วปิดฝา รอสัก ยี่สิบ นาที หมกปลากดก็เป็นอันเสร็จ พร้อมเสิร์ฟครับ